ปากหมา คือการพูดตรงหรือจริงใจ แต่ความเป็นจริงคือ พูดตรงคือการสื่อสารอย่างมีเหตุผลและมีเมตตา ส่วนปากหมาคือการใช้คำพูดที่สร้างความเจ็บปวด คนปากหมาคือคำเปรียบเปยถึงคนที่มีวาจาไม่สุภาพ หยาบคาย หรือพูดจาตรงและแรงจนเกินไป มักพูดโดยไม่คิดถึงความรู้สึกของผู้อื่น คนที่พูดแรง ด่าเก่ง หรือชอบเหน็บคนอื่น มักคิดว่าตัวเองกล้า และพูดตรง แต่ในความเป็นจริงแล้ว จิตใต้สำนึกของเขามักมีความไม่มั่นคง เขากลัวจะถูกมองว่าอ่อนแอ จึงใช้คำพูดแรงๆ ปกปิดความกลัวในใจ พูดไม่คิดไม่กลั่นกรอง มักปล่อยคำพูดออกมาก่อนที่สมองจะประมวลผลหรือไตร่ตรอง พูดจาขวานผ่าซาก เน้นความจริงใจหรือความรู้สึกของตัวเอง แต่ขาดความนุ่มนวลและมารยาททางสังคม การแสดงออกอาจใช้คำหยาบ ล้อเลียน หรือวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ทำร้ายจิตใจ ถ้าคุณกำลังเป็นคนปากหมาอยู่ สามสิ่งนี้สำหรับผู้ที่ต้องการแก้ไขตัวเอง หนึ่ง ฝึกการยั้งคิด practice pause ก่อนพูดให้นับ หนึ่งถึงสาม หรือใช้เทคนิค Think Filter Speak สอง เพิ่มคลังคำศัพท์ ฝึกใช้คำพูดเชิงบวกและสร้างสรรค์ในการวิจารณ์ สาม ฝึก Empathy พยายามมองจากมุมมองของผู้อื่นว่า ถ้าเราพูดคำนี้ออกไป พวกเขาจะรู้สึกอย่างไร กุญแจสำคัญคือ การพูดตรงไม่ได้หมายถึงการหยาบคาย แต่หมายถึงการสื่อสารความจริง อย่างมีเหตุผลและเมตตา การเป็นคนปากหมาทำให้คนอื่นรับรู้ว่า เราเป็นคนขาดการยั้งคิด และไม่เคารพความรู้สึกของผู้อื่น ซึ่งส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์และการยอมรับในสังคม การเรียนรู้ที่จะพูดตรงอย่างมีมารยาทเป็นทักษะสำคัญที่ควรพัฒนามากกว่า
ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังตามหาอยู่ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ